หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองมาทิศอย่างนี้เหมือนเดิมพี่น้องมามากินข้าววันนี้เนี่ยที่ เอฟ ซี ข้อไป ได้แล้วเนี่ยนะน้ำจุบ น้ำจุบปักหลัวพี่น้องเนี่ยมีลูกเกลือลูกเกลือ ออโรแล้วก็หน่อไม้หลัวแล้วก็แครอทหลัวพี่น้องนี่น้ำจิ้ม ของหมูนี่หมูนึ่งอูหมูมืออูหน้าหมูนึ่งครับ แล้วนี่เกาเหลาครับมีเกาเหลา มามามาพี่น้อง เอฟ ซี ห้าเก้าห้าปลามากินกับบ่าวสิทธิ์มาพี่น้องมา ไม่ว่าในประเทศต่างประเทศห้าเก้าห้าปลามากินครับบ่าวสิทธิ์พี่น้องมา อย่าลืมพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไอ้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปพี่น้อง มามากินกันเลยพี่น้อง ตักน้ำจุบก้อนพี่น้อง โรยพี่น้อง โรยโรยพี่น้องเออน้ำจุบเนี่ยที่ เอฟ ซีก็มาพี่น้องตำไม้เลยนะน้ำจุบปักหลัว พอทิศเหนื่อยพอดีพี่น้องเออ
แต่ไม่ไม่ไม่เรื่องเขา
น้ำจุบปักหลัว เนี่ยเดี๋ยวตีก็ประมาณน้ำจุบปักหลัวจะได้นะนะเอฟซีนะ อย่าบอกทิศกินแกงไรกินอะไรไปกินที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยพี่น้อง ลูกเกลือไป อย่างร้อยเหมือนเดิมไปเนาะ น้ำจุบปักหลัว ร้อยเหมือนเดิม นี่ก็เล่าเจอมาพี่น้อง หรือเปล่าเจอ ใจรถ หลัวร้อยเนาะ หน้าหมูไหม หน้าหมูหนึ่ง จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเนาะ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มนวด ก้นตกไปน้องว่าไปใต้กันเนาะ อ่าวิวรวยว่าก้นตกมา ก้นตกไปใต้ไม่ได้ เลยใต้ในบ้านเราไปน้อง แต่ว่าป้าไม่คงจัดได้เหมือนเหมือนน้องก็ไปด้วยนะไปน้องนะเดี๋ยวบ่าวทิศก็ปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆจะตามมาดีที่สุดปรับปรุงไปเรื่อยๆ เบื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับชม ขอเล่า ร้อยแรงไปน้องนำจุบปักรัวนี่ พี่น้องรับชมอยู่จังหวัดไหน คอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะพี่น้องนะ ด้วยเป็นของน้ำจุบผักลวกได้แดงอก กับข้าวบ้านๆด้วยพี่น้อง คนตายด้วยมากินกับข้าวบ้านๆไปเนี่ยพี่น้อง สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำจุบประจำจองนะพี่น้อง เป็ดได้ใจพี่น้องเอ้ยน้ำจุบ เป็ดได้ใจเลย มีแต่ไม้พี่น้องน้ำจุบ นี่น้ำหมูนึ่งพี่น้องบาริสไม่ค่อยกินหมาเป็นเป็นมันพี่น้อง จิ้มน้ำจมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันด้วย แครอทพี่น้อง จัดอะไรนะพี่น้อง เอฟ ซี คนแก่ก็มานะน้ำจุบปักหลัว คลิปนายยายบอกที่กินอะไรก็คอมเมนต์มาได้ด้วย เอานะครับพี่น้องถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสิทธิ์กันนะพี่น้องนะเพื่อเป็นกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปพี่น้อง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมีความสุข ขอให้รวยรวยร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้อง เดี๋ยวแหละคลิปหน้าบ่าวสิทธิ์เอาอะไรมาคว้าปีคว้าน้องเหลาพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสิทธิ์ก็ตัวไปก่อนนะพี่น้องนะสวัสดีครับพี่น้อง